กรึบกรึบกรึบ <laughs> หมากินน้ำนะคะเพื่อน เป็นธรรมชาติของสัตว์ ธรรมชาติของธรรมชาติของธรรมชาตินะคะ น้ำที่นี่สะอาดนะคะเพื่อน คนเยอรมันส่วนใหญ่นะคะ 90% เนี่ยเขาดื่มน้ำจากในก๊อกได้แบบ มั่นใจนะเพื่อน แต่ก็มีบางครั้งที่ คนเขาชอบดื่มน้ำที่ซื้อมาจากขวดในซูเปอร์มาร์ทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่ว่า 90% นะคะเพื่อนเนาะ เขาใช้น้ำกัน ในก๊อกนี่แหละนะคะเพื่อนเนาะ เพราะว่า ก่อนที่ <laughs> จะผ่านไปบ้านคนเขาจะทำการทำความสะอาด ผ่านกระบวนการก่อนนะคะเพื่อนเนาะ ก็เลยทำให้น้ำที่นี่สะอาดนะคะเพื่อนเนาะโอเคค่ะ ก็ขอ stop วิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ทักทายเพื่อนๆค่ะ สวัสดีมีสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ